แน่นอนว่ายุคโบราณหรือในช่วงปีที่ สามพันห้าร้อย ก่อนคริสตกาล จนถึงปี คศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้ปกครองดินแดนในโลกใบนี้มีมากมายหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิ กษัตริย์ นักรบ หรือแม้กระทั่งมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ก็ตาม แต่ทว่ามีผู้ปกครองส่วนหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นผู้พิชิตโลกโบราณ ที่สามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกได้อย่างไร โดยวันนี้เราไปดู หก มหาราชบวกหนึ่งเผด็จการผู้พิชิตโลกโบราณกันดีกว่าครับ ฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม หรือเราอาจจะเรียกว่าฟาโรห์เมนเคเบอร์ เป็นฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ สิบแปด ถือเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของอียิปต์ มีความเชื่อที่ว่าพระองค์ออกรบในทุกสมรภูมิในตลอดรัชสมัยของพระองค์ โดยไม่เคยแพ้มาก่อนเมพจัด อีกทั้งทุกๆสงคราม พระองค์ก็จะปฏิบัติต่อศัตรูอย่างเป็นธรรม และให้อภัยอยู่เสมอๆ ในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ ในช่วง ยี่สิบ ปีแรกในรัชสมัยของฟาโรห์ได้ปกครองอาณาจักรร่วมกับแม่เลี้ยงของตนคือพระนางแฮตเซปซุส เมื่อแม่เลี้ยงของฟาโรห์เสียชีวิต กองทัพอียิปต์ภายใต้การนำของฟาโรห์ได้เข้าไปรุกรานดินแดนต่างๆมากมาย อีกทั้งสามารถพิชิตดินแดนปาเลสไตน์ ซีเรีย นูเบีย และเมโสโปเตเมีย ในปีที่ สามสิบสาม ของการครองราชย์ หรือในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ก่อนคริสตกาล ฟาโรห์ในวัย สี่สิบ ปี ได้ประสบความสำเร็จในการพิชิตอาณาจักรมิทานี คู่แข่งทางอำนาจที่สำคัญในบริเวณเมโสโปเตเมีย ทำให้อียิปต์กลายเป็นมหาอำนาจทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันออก ทำให้ฟาโรห์ดื่มด่ำไปกับความรวยที่มาจากความมั่งคั่งในการยึดดินแดนต่างๆ อีกทั้งศัตรูได้ส่งเครื่องราชบรรณาการมามากมายในบริเวณดินแดนที่พระองค์ยึดมา ทำให้ท้ายที่สุดในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล ฟาโรห์ได้เสด็จสวรรคต อาณาจักรที่พระองค์ยึดไป เช่น มิโนอัน ไซปรัส บาบิโลน อัสซีเรีย และฮิตไทต์ ต่างก็โกยสมบัติมาให้อาณาจักรอียิปต์อย่างไม่ขาดสาย จึงทำให้อียิปต์ในยุคสมัยของพระองค์กลายเป็นยุครุ่งเรือง กลายเป็นยุครุ่งเรืองของอาณาจักรอย่างแท้จริง
ไซรัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย หรือเรียกกันว่าพระเจ้าไซรัสมหาราช เป็นปฐมกษัตริย์แห่งจักรวรรดิอาคีเมนิส ประสูติเมื่อราว หกร้อย หรือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล ณ มณฑลอันชาน ในอาณาจักรเปอร์เซีย พระบิดาคือพระเจ้าคัมไปชีสที่หนึ่งครับแห่งเปอร์เซีย และพระมารดาคือพระราชินีมานเดนแห่งอาณาจักรมีเดีย ณ วันที่พระองค์ประสูตินั้นนะครับ กษัตริย์ออสเตียเจสแห่งอาณาจักรมีเดีย ได้มีการบัญชาให้ทหารฆ่าทารกที่เกิดในวันดังกล่าวทั้งหมด เนื่องจากนิมิตว่าจะโดนเด็กคนนี้โซ้ยบัลลังก์อย่างแน่นอน ซึ่งพระเจ้าไซรัสนะครับก็ถูกนำไปฆ่าเช่นเดียวกัน ชาวบ้านคู่หนึ่ง ซึ่งถูกมอบหมายให้ไปประหารพระองค์ โดยนำไปปล่อยทิ้งที่กลางป่า เกิดความเมตตาและสงสารจนเก็บพระองค์ไว้เลี้ยงและเลี้ยงดูโดยไม่ให้ใครรู้ จนกระทั่งนะครับ จนมีอายุถึง สิบ พรรษา กษัตริย์ออสเตเจสได้มาพบกับไซรัสอีกครั้งหนึ่ง โดยเกิดความสงสัยว่าไซรัสเป็นใครจึงได้สอบถาม และทราบความจริงที่ว่าเป็นหลานของตนที่จะถูกฆ่าในวันนั้น กษัตริย์ออสเตเจสจึงได้อนุญาตให้ไซรัสกลับไปอยู่กับบิดามารดาอีกครั้ง ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับคาสซาเดน ซึ่งมีบุตรด้วยกันสี่คนคือ คัมไบเซสที่สอง บาดิยา อาตอซา และอีกหนึ่งคนที่ไม่ทราบชื่อนะครับ พระเจ้าไซรัสได้ขึ้นครองราชย์เมื่อปีที่ ห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี ห้าร้อยสามสิบ ก่อนคริสตกาลนะครับ โดยพระเจ้าคัมไบเชสได้เล็งเห็นความปรีชาสามารถความสามารถของไซรัส จึงได้สละราชสมบัตินะครับ และให้พระเจ้าไซรัสขึ้นครองราชย์และปกครองเปอร์เซีย แต่เดิมนั้นนะครับ ชนชาติเปอร์เซียเป็นชนเผ่าเดียวกัน แต่ทั้งสองก็ได้แยกออกจากกันเป็นมีเดียและเปอร์เซีย โดยอาณาจักรมีเดียนะครับ ถือตนเองเป็นชนชั้นสูงและมีอำนาจเหนืออาณาจักรเปอร์เซีย พระเจ้าไซรัสจึงได้ริเริ่มทำการปรับปรุงอาณาจักรเปอร์เซีย และทำให้กองทัพทหารเข้มแข็งยิ่งขึ้น โดยมีทรงความคิดเห็นที่จะสร้างขยายอาณาจักรเปอร์เซีย และมีอำนาจโดยการที่มีเป้าหมายแรกนั่นก็คืออาณาจักรมีเดีย กองทัพของพระเจ้าไซรัสนั้นมีชื่อว่ากองทัพอมตะครับ ซึ่งเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด และไม่มีใครทำการลดจำนวนทหารจาก หนึ่งหมื่น นายแต่อย่างใดครับ พระเจ้าไซรัสจึงได้เริ่มแผนการเข้ายึดอาณาจักรมีเดีย โดยการผูกความสัมพันธ์กับอาณาจักรบาบิโลเนีย เมื่อกษัตริย์ออสเตียเจสแห่งอาณาจักรมีเดียทรงทราบและก็โกรธเป็นอย่างมากครับ และเรียกให้พระเจ้าไซรัสไปอธิบายโดยตรงซะ แต่พระเจ้าไซรัสก็ไม่ไปครับ สิ่งนี้นั่นเองจึงทำให้เกิดสงครามขึ้นมาครับ โดยต่อมาพระเจ้าไซรัสจึงได้เข้าโจมตีกรุงอักบาตานาและโค่นกษัตริย์ออสเตียเจสได้สำเร็จ แต่ก็ทรงไม่ฆ่าและยังให้ปกครองเมืองเหมือนเดิม และทรงรวมอาณาจักรมีเดียให้เป็นอาณาจักรเดียวกันกับอาณาจักรเปอร์เซีย และทรงสร้างเมืองหลวงที่ชื่อปาซากาด ซึ่งพระเจ้าไซรัสนะครับสามารถยึดครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อย่างอาณาจักรมีเดียได้นั้น อาณาจักรรอบข้างต่างๆก็เกรงกลัวบารมีเป็นอย่างมาก จึงได้ร่วมมือกันต่อต้านอาณาจักรเปอร์เซีย โดยการวางแผนเข้าโจมตีที่อาณาจักรเปอร์เซียพร้อมกัน ซึ่งนำโดยอาณาจักรลิเบีย อียิปต์ และบาบิโลน แต่เกิดแผนแตกนะครับก่อนที่จะรวมตัวกันสำเร็จ พระเจ้าไซรัสจึงได้ตัดสินพระทัยเข้าโจมตีเมืองลิเดียก่อน โดยการส่งสารเข้าไปบอกให้กับกษัตริย์ลิเดียยอมจำนนซะโดยดี แต่ก็เกิดการท้าทายโดยกษัตริย์ลิเดียจึงออกมารบ แต่แล้วอาณาจักรลิเดียก็พ่ายแพ้ต่อพระเจ้าไซรัส ด้วยแผนการที่เหนือชั้นกว่า นั่นก็คือการใช้อูฐในการรบเพื่อให้ม้าของศัตรูเกิดการพยศและตกใจ เป้าหมายถัดมานั่นคือ อาณาจักรบาบิโลเนีย โดยการเข้ายึดครองอาณาจักรนี้ โดยการใช้วิธีการขุดคลองเพื่อระบายน้ำออกจากแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ล้อมรอบอาณาจักรบาบิโลนไว้ และยกทัพข้ามแม่น้ำเข้าอาณาจักรบาบิโลนโดยโจมตีให้แบบโดยไม่รู้ตัว และในขณะนั้นนะครับ อาณาจักรบาบิโลนก็อ่อนแอลง เนื่องจากกษัตริย์ไม่ได้สนใจประชาชนแต่อย่างใด และประชาชนก็หมดศรัทธาต่อกษัตริย์ เมื่อพระองค์ยึดครองอาณาจักรบาบิโลนได้ พระองค์ทรงประกาศปลดปล่อยเชลยชาวยิว และบูรณะวิหารของเทพมาดุ และเทพอื่นๆ ซึ่งทำให้ประชาชนพึงพอใจ และทรงตั้งกรุงบาบิโลนเป็นเมืองหลวงแห่งที่สอง นั่นก็ถือว่าเป็นการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ครับของอาณาจักรเปอร์เซีย ซึ่งพระเจ้าไซรัสมหาราชได้สิ้นพระชนม์เมื่อในเดือนธันวาคม ปี ห้าร้อยสามสิบ ก่อนคริสตกาล พระองค์ยังได้ตราจารึกทรงกระบอกที่เรียกว่ากระบอกพระเจ้าไซรัส โดยมีเนื้อหาว่าเป็นประกาศสิทธิมนุษยชนฉบับต้นๆของโลกอีกด้วยครับ
อเล็กซานเดอร์แห่งมาซิโดเนีย หรือเราอาจจะเรียกว่าอเล็กซานเดอร์มหาราช เป็นจอมทัพที่มีความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านการทหาร ซึ่งอเล็กซานเดอร์เป็นกษัตริย์กรีกโบราณครองราชย์เมื่อปี สามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล โดยสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระราชบิดาในขณะอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น อเล็กซานเดอร์ใช้ชีวิตไปกับการสู้รบ โดยเฉพาะการรบในทวีปเอเชียและแอฟริกาตอนเหนือ ก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะอายุ สามสิบ อย่างแจ๋ว พระองค์ก็ได้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคโบราณนั่นก็คืออาณาจักรมาซิโดเนีย ที่แพร่อาณาเขตตั้งแต่กรีซจนไปถึงทางตะวันตกของอินเดีย อีกทั้งอเล็กซานเดอร์ไม่เคยพ่ายแพ้ในการรบในแต่ละครั้ง หรือสำนวนที่ว่ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ซึ่งกลายเป็นที่ยอมรับในฐานะหนึ่งในแม่ทัพที่ทรงอิทธิพล และประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ในช่วงวัยกระเตาะ อเล็กซานเดอร์ได้รับการประสาทวิชาจากอริสโตเติล ต่อมาพระเจ้าฟิลิปโปสทรงนำแว่นแคว้นกรีกส่วนใหญ่ให้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรมาซิโดเนีย เมื่อพระเจ้าฟิลิปโปสถูกลอบปลงพระชนม์ในปีที่ สามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล อเล็กซานเดอร์ก็ขึ้นครองอำนาจของอาณาจักรมาซิโดเนียอันแข็งแกร่งและไร้เทียมทาน อีกทั้งยังมีความเชี่ยวชาญในทุกสมรภูมิ เมื่ออเล็กซานเดอร์กลายเป็นแม่ทัพกรีก ก็ได้ใช้อำนาจดังกล่าวในการพิชิตเปอร์เซียของจักรพรรดิดาไรอุสที่สาม ตามแผนการของพระบิดาในปีที่ สามร้อยสามสิบสี่ ก่อนคริสตกาล ก็ได้ทรงลุกรานอาณาจักรเปอร์เซีย และปฏิบัติการลุกรานนานกว่า สิบ ปี เมื่ออเล็กซานเดอร์พิชิตอานาโตเลีย อเล็กซานเดอร์ก็ทรงมีชัยอย่างต่อเนื่องในทุกยุทธการต่างๆ อีกทั้งยังกวาดอาณาจักรต่างๆเรียบ ทั้งซีเรีย อียิปต์ เมโสโปเตเมีย เปอร์เซีย และแบกเตรีย ซึ่งยุทธการที่ทำให้อเล็กซานเดอร์มีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คือ ยุทธการอิสซัส และยุทธการกอกาเมลา อีกทั้งยังโค่นล้มจักรพรรดิดาไรอุสที่สามแห่งเปอร์เซีย และพิชิตเปอร์เซียได้อย่างสำเร็จ นอกจากนั้นยังขยายอาณาเขตตั้งแต่ทะเลเอเดรียติกจนไปถึงแม่น้ำบีอาส อย่างไรก็ตามครับ ความทะเยอทะยานของอเล็กซานเดอร์ก็ยังไม่สิ้นสุด จึงไปบุกอินเดียต่อในปีที่ สามร้อยยี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาล และมีชัยเหนือพระเจ้ากรุงเปาลบในยุทธการแม่น้ำเชลัม ในช่วงปลายชีวิตของอเล็กซานเดอร์ก็ได้สูญเสียสหายรักอย่างเฮฟิสเทียน ทำให้กษัตริย์หนุ่มผู้นี้จมปักแต่ความเศร้า อีกทั้งยังโดนวางยาอีก ท้ายที่สุดก็สุขภาพย่ำแย่ จนนำไปสู่การสวรรคตที่กรุงบาบิโลน ในปีที่ สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล จักรพรรดิอโศก หรือเราอาจจะเรียกว่าอโศกมหาราช เป็นจักรพรรดินักรบแห่งจักรวรรดิเมาริยะ ผู้ปกครองแห่งอนุทวีปอินเดีย มีชื่อเสียงอันโด่งดังในเรื่องของสงคราม และการพิชิตอาณาจักรต่างๆ มากมาย รวมถึงวีรกรรมอันโหดสัตว์รัสเซีย และการสร้างความไม่ลงรอยกับเหล่าญาติพี่น้องของตนเอง ซึ่งในขณะเดียวกัน อโศกมหาราชก็มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ศาสนาพุทธทั่วอนุทวีปอินเดีย และเอเชียโบราณ ในปีที่ สองร้อยหกสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ขณะที่พระองค์มีอายุ สามสิบหก ปี ได้รับการแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิเมาริยะ ซึ่งถือเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมีอิทธิพลทั่วอินเดีย จากการวางรากฐานของปู่ของพระองค์นั่นก็คือ พระเจ้าจันทรคุปต์ ก่อนที่พระเจ้าอโศกจะขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็ได้กวาดล้างพี่น้องเครือญาติของตนเอง เพื่อกำจัดภัยเสี้ยนหนามที่อาจเป็นภัยต่อการขึ้นครองราชย์ของตนเอง การครองราชย์ของพระองค์ก็ได้ทรงขยายดินแดนให้กว้างใหญ่ไพศาล ทำให้จักรวรรดิเมาริยะที่พระองค์ปกครอง มีพื้นที่ตั้งแต่อัฟกานิสถานจนไปถึงอ่าวเบงกอลของบังกลาเทศ ในช่วงปีที่ สองร้อยหกสิบ ก่อนคริสตกาล ศึกที่สำคัญที่สุดของพระองค์ ก่อนที่จะนำมาซึ่งความยิ่งใหญ่ของอาณาจักร นั่นก็คือพระเจ้าอโศกเปิดศึกกับรัฐกาลิงคะ จึงทำให้บานปลายกลายเป็นสงครามกาลิงคะ ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่านับแสนคน ท้ายที่สุดพระองค์ก็สามารถพิชิตดินแดนทั่วเอเชียตะวันออกได้เพียงอายุแค่ สี่สิบสี่ ปีเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดสงครามพระองค์ก็จึงเลิกทำสงคราม และปฏิบัติตนกลายเป็นผู้เลื่อมใสในศาสนาพุทธไปโดยปริยาย จิ๋นซีฮ่องเต้เป็นจักรพรรดิองค์แรก และเป็นผู้สถาปนาราชวงศ์จีนให้เป็นปึกแผ่น อีกทั้งยังเป็นผู้กำเนิดตำแหน่งหวงตี้ หรือเราอาจจะเรียกว่าฮ่องเต้ ซึ่งหมายถึงจักรพรรดิ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ ที่ชาวจีนเคยใช้มาตั้งแต่อดีต ก่อนที่ตำแหน่งฮ่องเต้จะเป็นตำแหน่งที่พระเจ้าแผ่นดินจีนใช้สืบกันมาเป็นระยะเวลากว่า สองพัน ปี ในช่วงปีที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองร้อยสี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาล อิ๋งเจิ้ง หรือชื่อของจิ๋นซีฮ่องเต้ตอนที่ยังไม่ได้เป็นฮ่องเต้ สืบทอดตำแหน่งต่อจากฉินจวงเซียงอ๋อง ซึ่งเป็นอ๋องแคว้นฉินด้วยอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี ในช่วงปีที่ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล จิ๋นซีฮ่องเต้ได้ทำสงครามโดยมีชัยเหนือรัฐอื่นๆมากมายภายในจีน จึงทำให้รัฐต่างๆต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐฉินที่จิ๋นซีฮ่องเต้ปกครองอยู่ ทำให้ในช่วงปีที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล หรือในช่วงที่จิ๋นซีฮ่องเต้มีอายุ สามสิบแปด ปี จึงใช้อำนาจอันชอบธรรมของตนเองอ้างสิทธิอานัตแห่งสวรรค์เพื่อปกครองจีนทั้งแผ่นดิน และตั้งตัวกลายเป็นจักรพรรดิจีนองค์แรกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามครับ ในการครองราชย์ของพระองค์ก็จะพยายามเสาะหาน้ำอมฤตเพื่อที่ตัวเองจะกลายเป็นอมตะหรือไม่แก่ไม่ตายครับ ไหนจะปกครองจีนแบบขูดรีดภาษีประชาชน เผาตำรากลัวคนฉลาด ไหนพระองค์จะสร้างสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ โดยมีความเชื่อในชีวิตหลังความตาย ท้ายที่สุดจิ๋นซีฮ่องเต้ก็สวรรคตด้วยวัย สี่สิบเก้า ปี จูเลียส ซีซาร์ เป็นแม่ทัพนักปกครองรัฐบุรุษและเผด็จการผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมัน เขามีบทบาทสำคัญในการสิ้นสุดระบอบสาธารณรัฐโรมัน และความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักร ซีซ่าร์ในวัย สี่สิบ ปี เข้าสู่บทบาททางการเมืองด้วยการสร้างพันธมิตรกับปอมเปย์และคราสซุสเพื่อครอบงำรัฐโรมัน ในปีที่ ห้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ในขณะที่ซีซ่าร์อายุ สี่สิบเก้า ปี เขาประสบความสำเร็จในการรบในสงครามกอล นำกองทัพของตนเองจากคาบสมุทรอิตาลีเพื่อพิชิตดินแดนฝรั่งเศส เป็นผลให้อาณาจักรโรมันมีพื้นที่การปกครองตั้งแต่ช่องแคบอังกฤษและแม่น้ำไรน์ อีกทั้งยังนำไปสู่การปกครองอังกฤษอย่างเต็มตัว ความสำเร็จของซีซ่าร์ทำให้ผู้อื่นเกรงกลัวบารมีเป็นอย่างมาก และไม่มีใครกล้าต่อรองกับซีซ่าร์ อำนาจอันล้นพ้นของซีซ่าร์ทำให้เกิดความไม่พอใจต่อวุฒิสภา หรือสสที่เราคุ้นๆนะครับในกรุงโรม จนทำให้เกิดสงครามกลางเมืองในโรมันขึ้น และทำให้ฝ่ายกองทัพของซีซ่าร์สามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเบ็ดเสร็จ ส่งผลให้ซีซ่าร์สามารถยึดครองรัฐโรมัน และตั้งตัวกลายเป็นเผด็จการเพื่อปกครองรัฐโรมันตลอดชีพ หรือเราอาจจะเรียกว่าตำแหน่งเผด็จการตลอดชีพ ท้ายที่สุดซีซ่าร์ในวัย ห้าสิบห้ากะรัตถูกฝ่ายตรงข้ามรุมสังหารซีซ่าร์กลางสภา อย่างไรก็ตามครับ อำนาจบารมีที่สั่งสมของซีซ่าร์ในการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสาธารณรัฐไปสู่ระบอบเผด็จการในรูปแบบของจักรวรรดิโรมัน ทำให้ทายาทของซีซ่าร์นั่นคือจักรพรรดิออกุสตุสกลายเป็นกษัตริย์องค์แรกของโรมันไปโดยปริยาย อัตติลา หรือเราอาจจะเรียกว่าอัตติลาแห่งฮัน จอมพลคนป่าเถื่อน ผู้ที่ได้รับฉายาไปทั่วยุโรปที่ว่าภัยพิบัติจากพระเป็นเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปกครองแห่งจักรวรรดิฮัน ซึ่งประกอบไปด้วยชาวฮัน ชาวออสโตกอธ ชาวอาลาน และชนเผ่าอื่นๆอีกมากมาย ในบริเวณดินแดนยุโรปกลางและยุโรปตะวันออก อัตติลาครองราชย์ต่อจากพี่ชายของเขา ปกครองดินแดนในบริเวณประเทศฮังการี เมื่อปีคศ สี่ร้อยสามสิบสี่ หรือในช่วงที่อัตติลามีอายุ ยี่สิบแปด ปี ครั้งหนึ่ง อัตติลาเคยเสนอตัวเองแต่งงานกับน้องสาวของจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมัน เพื่อแลกกับสินสอด เป็นดินแดนครึ่งหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน แน่นอนว่าใครไปยอมกันวะ เหตุดังกล่าวจึงนำไปสู่การลุกรานโรมัน โดยนักรบฮันของอัตติลา ภายในเมืองโรมันถูกยึดครอง ปล้น และทำลาย ดินแดนบางส่วนถูกกวาดล้าง จนทำให้กลายเป็นดินแดนที่ว่างเปล่า อัตติลาปกครองดินแดนด้วยความน่าสยดสยอง ที่ครอบครองดินแดนตอนกลางของยุโรป จนไปถึงทะเลสาบแคสเปียนทางตะวันออกในบริเวณเอเชียกลาง ในรัชสมัยของอัตติลา ลุกรานคาบสมุทรบอลข่านถึงสองครั้ง แต่ก็ไม่สามารถลุกรานกรุงคอนสแตนติโนเปิลหรือโรมันตะวันออกได้ และพ่ายแพ้ในดินแดนเปอร์เซีย จึงทำให้ในปีคศ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด อัตติลาประสบความสำเร็จในการลุกรานโรมันตะวันออก หรือจักรวรรดิไบเซนไทน์ ท้ายที่สุดอัตติลาได้ลุกรานอิตาลีทำลายเมืองจนพังพินาศ แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะกรุงโรมได้สักที อย่างไรก็ตาม ในปีคศ สี่ร้อยห้าสิบสาม อัตติลาฉลองการครองราชย์ครบ ยี่สิบ ปีของตัวเอง ด้วยการแดกเหล้าข้ามวันข้ามคืน ส่งผลให้อัตติลาเสด็จสวรรคตด้วยอายุ สี่สิบแปด ปี เมื่อตัวเองตุยยังไม่พอ จักรวรรดิฮันจะต้องเผชิญภาวะความเสี่ยงต่อการล่มสลายของจักรวรรดิโดยทันที ลูกชายของตัวเองก็ไม่สามารถปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ได้ จึงทำให้จักรวรรดิฮันแตกสลาย ดินแดนอื่นๆปลดแอกตัวเองให้เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ในปีคศ สี่ร้อยหกสิบเก้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อีกทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ